เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2556 ที่ผ่านมา นายเลิศปัญญา บูรณบัณฑิต ผู้ตรวจราชการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พร้อมคณะ ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานรอบที่ 2 พื้นที่ตำบลต้นแบบ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายภักดี พวงจิตร ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาสังคม หน่วยที่ 13 จังหวัดเชียงใหม่ และนางมยุรี ยกตรี พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานให้การต้อนรับ โดยมีนายอนุชา รีบเร่ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำแพร่ ให้การบรรยายสรุป